โอเค อันนี้ก็คือ <coughs> Mass Effect Legendary Edition Control Subtitle Font Size ไม่มี setting นี่กราฟิกเลย แล้วก็เขาก็แบ่งออกมาเป็น แต่ละภาคแยกออกจากกัน <coughs> อันนี้ก็เป็น รีเมคนะครับ ก็เพิ่ง เปิดตัวให้เล่นได้วันนี้ โอเคมาก็เหมือนกับว่าตั้ง ค่ากราฟิกไว้เต็มที่แล้ว ใช้ game controller ได้หรือเปล่า สรุปใช้ได้นะครับ ไม่เห็นมีให้ตั้งค่ากราฟิกเลย ก็ Mass Effect ก็เป็นเกมที่ ชุดแรกที่ออกมานานแล้วนะครับ แล้วก็ เขากลับมาทำใหม่ ทั้ง 3 ภาคเลย ก็เพิ่งเปิดตัววันนี้ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ วันนี้เราก็มาทดสอบกันบน เครื่อง Lenovo Legion 7 นะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่ แล้วก็เป็นกราฟิกการ์ด RTX 3080 แล้วก็มีแสดงค่าของ performance ให้ดูด้วยนะครับ ตรง ล่างขวาของจอ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในเกมนะครับ ก็ frame rate per second ก็ได้ 164 แล้วก็ CPU ใช้อยู่ที่ 26% แล้วก็ GPU เนี่ยไปถึง 41 ละ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าพอเข้าไปในเกมแล้วมันจะ เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้หน้าจอนะครับก็เป็น ไม่แน่ใจเขาเรียก resolution อะไร แต่ก็คือ อยู่ระหว่าง 4K กับ HD นะครับ ก็เป็น native resolution ของ เครื่องนี้ อันนี้เขาก็ให้ตั้งชื่อ เดี๋ยว ตั้งชื่อใหม่ดีกว่า เป็น เดี๋ยวเรา ลองเล่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ ยังไม่ต้องตั้งค่าอะไร Combat Difficulty Auto Level Up ทุกอย่างเกือบจะ default หมดนะครับ จะได้เข้าไปดูแล้วว่าข้างในเกมมันเป็นยังไง เราต้องคำนึงด้วยนะครับว่าตอนนี้ ที่เครื่องแล็ปท็อปกำลัง โหลดอยู่นะครับ ก็ มีตั้งแต่ กล้องวิดีโอนะครับ แล้วก็มี เรื่องของการที่บันทึก หน้าจอลงไปเป็นไฟล์ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องนี้ไม่ได้เล่นเฉพาะเกมอย่างเดียว ถ้าเล่นเกมอย่างเดียว performance ก็คงจะดีกว่านี้หน่อย แต่ถ้าที่ดูเนี่ยก็ ยังไม่ได้ ไปถึงครึ่งหนึ่งของตัว GPU เลย แสดงว่าไปได้มากกว่านี้อีกเยอะนะครับ แล้ว frame rate ก็เกือบจะเต็มเลย อยู่ระหว่าง 164 กับ 165 ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถึงเกมนี้จะ เป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่เกมใหม่ เพราะเป็นเกมรีเมคนะครับของ ชุดก่อนหน้านี้ ภาพก็สวยใช้ได้เลย ปกติผมเล่นเกมบน game controller นะครับ เกมนี้ก็ใช้ได้ เมื่อสักครู่มีกระตุกนิดหนึ่ง ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก็กราฟิกทุกอย่างเป็น default หมดนะครับ เมื่อสักครู่ยังไม่เห็นวิธีเข้าไปตั้งค่าเลย ไม่แน่ใจว่าจะให้ภาพสวยกว่านี้ได้หรือเปล่า นี่เป็นการเล่นหนแรกนะครับ ผมไม่เคยเล่น Mass Effect มาก่อน โอเค Option ไปดูกราฟิกละ Full Screen Monitor Selection น่าต้องปิด VSync แล้วก็ แปลกดี เรียกตัวเลขขึ้นมาเลย คือผมมาจาก การเล่นเกมรุ่นที่แล้วนะครับ ก็จะต้อง invert ตัว y axis ตลอดเวลา เซฟได้ด้วยอย่างนี้ จะปรับจอให้เพิ่มความสว่างหน่อย เหมือนเกมแอคชั่นเลยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเหมือน ตั้งไกลมาแล้วมันยิงได้เลย มันจะมีกระตุกกระตุกทุกประมาณ เนี่ยตอนนี้ก็กระตุกแล้วไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร นะครับ แต่เท่าที่ดู GPU กับ CPU ก็ไม่ได้เยอะมากน่าจะเป็น อาจจะไม่ได้มาจากเกมนี้ก็ได้นะครับ คือจอนี้ที่มากับแล็ปท็อป Lenovo Legion 7 ก็ เป็นจอ HDR ด้วยนะครับ High Dynamic Range แล้วที่ผมเห็นตอนนี้ก็ ดูเหมือนจะเป็น High Dynamic Range โอเค GPU น่าเยอะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 60% ไม่เคยเล่นตัว original นะครับ <coughs> แต่ว่าดูรีเมคตอนนี้ก็ คุณภาพก็ประมาณเกมสมัยนี้ ก็เป็นเกม RPG นะครับ ก็ยังไม่ <coughs> ไปสู่ action คงต้องพูดคุยกันอีกเยอะ Mass Effect ตัวต้นฉบับก็เป็นของ บริษัท BioWare นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ทำเกม RPG พวก Baldur's Gate นะครับ แล้วก็ Neverwinter Night แล้วก็มาเป็น Dragon Age แต่ตอนหลังถูกซื้อไป จำไม่ได้แล้วว่าใครซื้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควร แต่ถ้าใครเป็นเกมเมอร์จาก 20 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะรู้จักบริษัทนี้ดี คิดว่าทีมงานในยุคนั้นตอนนี้ก็น่าจะแยกย้ายกัน ออกไปกันเยอะละ มีช่วงหนึ่งที่บริษัทนี้ใหญ่มากๆนะครับ ตอนนั้นที่ทำเป็น เกม MMORPG Star Wars The Old Republic นะครับ ก็ลงทุนไปหลาย หลายร้อยล้าน US อันนั้นน่าจะเป็นยุคที่ใหญ่ที่สุดของเขาละ น่าจะประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อสักครู่ก็กระตุกอีกละ แล้วหยุดแล้วนะครับ ไม่รู้มันพยายามโหลดอะไรจากฮาร์ดดิสก์หรือเปล่า หรือเกี่ยวกับการที่ ผมเล่นเกมนี้ไปด้วยแล้วก็บันทึก วิดีโอไปด้วยนะครับ โอเค ลงมาละ ก็เล่นครั้งแรกนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อน Use ปุ่มนี้ to fire หวังว่าจะมี action แล้วนะครับ ปุ่มนี้ to draw holster weapon ลองยิงดู เขาไม่ได้บอกให้ไปไหนนะ ลองคุยเดี๋ยว Smells like smokes and death.
ไปไหนไม่รู้นะ ยังหาทางไปไม่ได้นะครับ ไม่รู้ค่อยไปไหน กระโดดไม่ได้เลย มาทางนี้ก็สุดแล้ว เดี๋ยวลองกลับไปทางเดิมดีกว่า โอ้ปุ่มนี้ เพื่อนเราที่โดนยิงไป สงสัยใช่เฮ้ยมาละ เหมือนมันช่วยเอมนะครับแบบไม่ต้อง ตั้งใจเอมจริงๆน่าจะเป็นคนที่มากับเราแล้วเสียชีวิตไปแล้ว ถ้าที่ไปอ่านบนเน็ตมานะครับอันนี้ เป็นรีเมคของภาคหนึ่ง เพราะว่าจริงๆมันเป็นรีเมคของทั้ง3ภาค ก็อันนี้น่าจะเป็นอันที่ หมายถึงว่า low tech ที่สุดนะครับ ไม่ได้เจล โอเค มันเป็นเกมแนวแอคชั่นมากกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ โอเค ตัว เริ่มบาดเจ็บแล้ว โอ้โดนยิงอีกแล้ว เมื่อสักครู่เห็น GPU utilization ขึ้นไป 95% เลยแต่ผมว่าโดยรวม เครื่องนี้น่าจะ เอาเกมนี้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตัว frame rate จะไม่ขึ้นเต็มก็ตาม ก็เราตั้ง cap ตัว frame rate ที่ 144 นะครับก็วิ่ง ตัวไม่ถึงได้ คนนี้น่าจะ ไม่ได้มากับเรานะ เพราะเรามากับผู้ชายเมื่อกี้ สงสัยเราต้องไปช่วยเขา สรุปว่ามันพวกเดียวกันแล้วเนี่ย โอเควันนี้ พอเท่านี้ก่อนนะครับ